หนาตัวมากขึ้น เราจะไม่เห็น content ที่อยู่ข้างใน เราจะเห็นแต่ตัวแสงสะท้อนจากผิวของตัวท่อเส้นเลือดแทน มันก็มีตั้งแต่ <coughs> เป็น copper wire เป็น silver wire ถ้าเกิดมันยังเห็นเป็นสีน้ำตาล เห็นเป็นสีแดงๆอยู่บ้าง แสงสะท้อนที่อยู่ตรงผนังท่อเส้นเลือดมันก็จะเรียกว่าเป็น copper wire ก็คือ copper คือทองแดงนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็น atherosclerosis แบบแข็งมากๆเลย มีความหนามากแล้วมองไม่เห็น content ข้างในเลย มันก็จะเรียกว่าเป็น silver wire ก็จะเป็นสีขาวนะเหมือนโลหะ silver นะ มันก็บอก severity ของความเสื่อมของตัวเส้นเลือดได้นะจาก normal เป็น copper wire เป็น silver wire ตัวเนี้ยมันเป็น silver wire ไปแล้วนะไอตัวเนี้ยที่เห็นขาวๆตรงนี้มันเป็นแสงสะท้อนบนผิวของตัวเส้นเลือด มันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รูท่อที่เราเห็น นี่ความสำคัญเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ตรงตำแหน่งที่มัน cross กันระหว่างไอ้ตัวนี้คือเส้นเลือดแดง ตัวนี้คือเส้นเลือดดำนะเส้นเลือดแดงก็นำเลือดจาก optic disc จาก central retinal artery วิ่งไปเลี้ยงพอเลี้ยงเสร็จเรียบร้อยมันก็จะวนกลับเข้าทาง vein ซึ่ง vein มันก็จะไหลย้อนทางจาก distal มาหา optic disc ถูกไหมเวลาที่ท่อเส้นเลือดมันแข็งมากๆเนี่ยมัน cross กันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น เหมือนเราเอาท่อเหล็กวางทับสายยางอะออกไหมมันสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสายยางก็จะแบนบี้ลงไป ท่อเหล็กวางวางทับสายยางนะพอเอาท่อเหล็กวางทับสายยางมันก็จะทำให้กระแสเลือดที่มันวิ่งผ่านมาจากด้าน distal จะวิ่งกลับเข้าทาง optic optic nerve ออกทาง central retinal vein ออกไปเนี่ยมันวิ่งผ่านตรงนี้ได้ช้าลง หรือถ้าอย่างแย่สุดมันเกิด occlude ไปเลยพอเวลามันพอเวลามันทับแบบนี้ปุ๊บเนี่ยด้านในมันก็จะเป็นรอยกด ก็จะเกิด turbulent flow ที่ตำแหน่งที่มันที่มันเป็นรอยคอดของตัวเส้น vein มันก็จะ form พวก fibrin form อะไรต่ออะไร แล้วสุดท้ายมันก็จะเกิด occlusion มันก็จะเกิดการอุดตันบริเวณนั้นนะก็จะเกิดมีการ dilate ของเส้นเลือดในตำแหน่งที่ distal แล้วก็บริเวณที่อยู่ proximal นี่ก็จะมีเลือดผ่านมาได้น้อยมากนะมันก็จะเกิดเป็น retinal vein occlusion ตามมานะก็จะเป็น branch retinal vein occlusion ได้นะนึกนึกอะไรไม่ออกก็นึกคำพูดพี่อะเอาท่อเหล็กวางทับสายยาง มันจะเกิดอะไรขึ้นนะนะแล้วก็อันนี้คือพูดไปแล้วเรื่อง copper wire silver wire light reflex จะลดลงไปนะตำแหน่งที่ไอ้ท่อเหล็กวางทับสายยางเนี่ยเขาเรียก เอ วี nicking เอ วี nicking ก็คือ arterial กับกับ venous เนี่ยนะมันเกิด nicking คือเป็นรอยกดคอดลงไป นะ ส่วนในเรื่องของ แรงดันในกระแสเลือดที่สูงมากๆจากโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยมันก็จะทำให้เกิด มีผนังเส้นเลือดเนี่ยมันเกิดมีความเสื่อมนะตัวท่อเส้นเลือดมันก็ตาย ตัว endothelial cell ที่อยู่ในผนังท่อเส้นเลือดมันก็ตายก็จะเกิดกลไกคล้ายๆกับเบาหวานนะคือมี hard exudate มี cotton wool spot มี hemorrhage เกิดขึ้น retinal edema คือมันเข้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผนังเส้นเลือดมันเกิดความผิดปกติหรือความเสื่อมหรือมี ช่องว่างให้มันรั่วได้มันก็ไปเข้ากลไกเดียวกับกับ ดี อาร์ เลยนะก็เชื่อมกันได้เลยคือถ้ารู้เรื่อง ดี อาร์ เข้าใจดีพอมาตรงนี้ปุ๊บมันก็ต่อกันได้เลย นะ ก็จะมี optic disc swelling ได้ด้วยนะมี papilledema ได้ด้วย นะในกรณีที่เป็น malignant hypertension นะครับ นี่ก็ ก็เป็น finding ที่เจอได้นะมี hard exudate ได้มี optic disc swelling นะ มี cotton wool spot cotton wool ก็เกิดจากเซลล์ ตัว nerve fiber มันขาด มันตายมันขาดออกซิเจนขาดอาหารไปเลี้ยงตัวนี้มันเป็น ghost vessel ก็คือว่ามันมีการอุดตันของตัวเส้นเลือดนะก็ทำให้ไม่มีกระแสเลือดอยู่ข้างในก็เรียกเป็น ghost vessel finding ก็ พวกนี้ก็ตะกี้พูดไปหมดแล้วนะ มีตัว reflex ต่างๆบนเส้นเลือดมันผิดไป มีจอตาบวมมี cotton wool spot มี hemorrhage มีขั้วประสาทตาบวมได้นะ classify หลายระบบมากเราเอาแค่รู้ pathology หลักๆก็พอ การรักษาพวกนี้เนี่ยถ้าเป็น ลักษณะที่ยังไม่มี occlusion ของตัวเส้นเลือดเกิดขึ้นเนี่ย มีแค่ finding ว่ามี ผนังเส้นเลือดมี copper wire มี silver wire มี cotton wool spot มี dot hemorrhage อะไรพวกนี้หรือมี optic disc swelling อย่างเงี้ยพวกนี้ถ้าไม่มีการอุดตันของตัวเส้นเลือดการรักษาทางตาไม่ไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าต้อง feedback ไปยังอายุรแพทย์ให้เขา control บี พี ให้ดีถ้าเมื่อไหร่ บี พี มันลดลงอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ finding ทางตาก็จะดีขึ้นตาม นะทางตาทำอะไรเพิ่มขึ้นไม่ได้จะเป็นเลเซอร์ไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ช่วยเพราะว่ามัน pathology มันมาจาก hypertension เป็นตัวก่อให้เกิด นะ อันนี้ถ้าเกิดทางตาจะมี take action ก็ต่อเมื่อมันเกิดการอุดตันของเส้นเลือดขึ้นมาแล้วไม่ว่าจะเป็นระบบเส้นเลือดแดงหรือเส้นเลือดดำเส้นเลือดดำก็จะแบ่งเป็น branch branch retinal vein กับ central retinal vein occlusion ซึ่งมันก็จะนำมาซึ่งการขาดออกซิเจนไปเลี้ยงในเนื้อจอประสาทตาถ้าเป็น branch มันก็จะขาด ออกซิเจนไปเลี้ยงในโซนที่แขนงนั้นของเส้นเลือด มันนำนำเลือดไปสู่ปลายทางในโซนนั้น ส่วนใหญ่มันก็จะเลี้ยงเป็น quadrant หนึ่งในสี่ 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 นั้นถ้าเกิดเป็น branch ส่วนใหญ่มันจะจะโดนประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันก็จะเป็นกลไกของการขาดเลือดไปเลี้ยงเหมือนกับ ดี อาร์ นั่นแหละ การรักษาก็แบบเดียวกันนะ ก็อาจจะเกิด neovascular glaucoma เกิดเกิดมี มี neovascular บน retina บน disc ก็การรักษาก็มันก็มีเกี่ยวข้องกับเรื่อง วี อี จี เอฟ แบบเดียวกันเลยนะนะก็การรักษาก็มีตั้งแต่การยิงเลเซอร์เฉพาะโซนที่มันมีขาดเลือดไปเลี้ยงตรงนั้น เพื่อลดจำนวนประชากรในการที่มันจะต้องการออกซิเจนไปเลี้ยงในโซนนั้น แล้วก็ทำให้ลดการปล่อย วี อี จี เอฟ หรืออาจจะฉีดยา anti วี อี จี เอฟ เข้าไป ฉีด Avastin ฉีด Kenacort ฉีด Lucentis Eylea พวกนี้ก็ได้นะถ้าเกิดมี neovascular glaucoma มี เอ็น วี ไอ นะก็การรักษาก็ต้องตามไปดูที่ต้นเหตุบน retina ตรงนั้น ก็รักษาตรงนั้นตรงข้างหน้าก็จะดีขึ้นตาม มีเลือดออก ถ้ามันไม่ absorb เองก็ต้องผ่าตัดเข้าไปล้าง แล้วก็ยิงเลเซอร์ ถ้า macular edema การรักษาก็มีตั้งแต่การยิงเลเซอร์กับการฉีด anti anti VEGF ก็ได้นะก็หลักการแบบเดียวกัน ตัวนี้คือ central retinal vein occlusion ต้องดูภาพและจำภาพไว้ มันอาจจะออกใน lab clinic ได้ ลักษณะของมันก็คือมี optic optic disc swelling แล้วก็มีเลือดออกกระจายทั่วไปหมด เขาเรียกว่า flame shape hemorrhage เหมือนแบบเปลวไฟนะลุกลามกระจายทั่วไปหมด ลักษณะจำเพาะของมันก็คือ hemorrhage มันจะวิ่งตามแนวของ nerve fiber มันจะวิ่งเป็นเปลวเปลวเปลวไป มันจะไม่เป็นหย่อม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 ไม่ มันจะวิ่งในแนวออกจาก optic disc เนี่ยวิ่งออกไปวิ่งออกไปวิ่งออกไป การที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่ามันเกิดการอุดตันของ central retinal vein ที่มันฝังตัวอยู่ข้างในตัวตัว optic nerve เลย เพราะฉะนั้นกระแสเลือดทั้งหมดที่ artery มันนำเข้ามาเลี้ยง มันจะวนกลับเข้ามาทางนี้ทุกทิศทุกทางมันมันมันกลับเข้ามาไม่ได้ มันก็เหมือนรถไฟโบกี้รถไฟชนท้ายกันชนท้ายกันตามแนวทุกทิศทุกทาง เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นลักษณะมีเลือดออกเป็น flame shape hemorrhage แบบนี้นะ อันนี้คือ ซี อาร์ วี โอ นะ ซึ่ง Central Retinal Vein Occlusion เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนหลักๆ ได้ สาม อย่าง อันที่หนึ่ง ส่วนใหญ่ภาวะแทรกซ้อน สาม ข้อนี้จะเกิดภายใน เก้าสิบ วัน หลังจากที่เกิด occlusion อันที่หนึ่งก็คืออาจจะมี vitreous hemorrhage ได้นะจากการที่ ออกซิเจนไปเลี้ยงไม่พอนี่แหละ แล้วก็เกิดมีการปล่อย วี อี จี เอฟ ออกมา มี neovascular แล้วก็ bleed เข้ามาใน vitreous อันที่สองก็คืออาจจะเกิด macular edema ได้เป็น cystoid macular edema เพราะว่าเพราะว่าปริมาณออกซิเจนที่มาเลี้ยงเนี่ยมันไม่พอ คือหมายความว่าทางออกมันถูกบล็อกไปแล้วไอ้เลือดใหม่จะเข้ามันก็เข้าไม่ได้ เพราะเลือดที่เข้ามาก่อนหน้ามันมันยังไม่ออก เพราะฉะนั้นเลือดใหม่มันนำก็มาเลี้ยงในตาไม่ค่อยได้ ก็จะมี macular edema อันที่สามก็คือมี neovascular glaucoma ได้นะจาก วี อี จี เอฟ ที่ถูกหลั่งด้านหลังเนี่ยมันฟุ้งมาด้านหน้า ซึ่ง ซี อาร์ วี โอ เนี่ยทำให้เกิด neovascular glaucoma เนี่ยเยอะมากนะทำให้ตาบอดได้ อีกอันหนึ่งก็คือเป็น branch retinal vein occlusion อันนี้ก็คือเป็นแขนง superotemporal branch นะ อันนี้คือตาขวาเนาะ ดูรู้เนาะ optic disc อยู่นี่ macula อยู่นี่ optic disc จะอยู่ด้านใกล้จมูก นี่คือตาขวาหันหน้าเข้าหาเรา อันนี้ก็คือ superotemporal branch นะ vein occlusion นะ ก็คือจะมีแบบเป็น flame shape hemorrhage แต่ว่ามันเป็นแค่ quadrant เดียวนะ บี อาร์ วี โอ นี่ก็มีการอุดตันของแขนงเส้นเลือดที่มันแตก branch เข้ามาตรงแถวๆนี้แล้ว มันไม่ได้อุดตันตรงข้างในข้างใน main ใหญ่นะอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นบริเวณนี้มันก็จะมีบางส่วนที่มันมาเฉี่ยวกับตรง macula ทำให้ macula เกิด macular edema ได้ ซี เอ็ม อี แต่ถ้ามันไปอยู่แขนงทางด้าน superonasal นี้มันก็จะไม่เกี่ยวกับตรงนี้เลย หรือ inferonasal แถวๆนี้ก็ไม่โดนตรงนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นด้าน temporal เนี่ย ไม่ว่าจะ superior หรือ inferior มีโอกาสโดน macula ได้ ไม่นั้นเกิด macular edema ได้ มีมี neovascular เกิดขึ้น มี vitreous hemorrhage มีเอ่อ เอ็น วี จี ก็ได้ แต่ incidence มันจะน้อยกว่าที่เป็นพวกกลุ่ม central retinal vein occlusion เพราะนี่มันขาดออกซิเจนไปเลี้ยงอย่างรุนแรงมากกว่านะ อันนี้คือ cystoid macular edema จากการทำ โอ ซี ที สแกน ใช้แสงเลเซอร์สแกน อันนี้คือของเหลวที่น้ำรั่วเข้ามา อันนี้คือ เอ็น วี ไอ เอ้ย เอ็น วี จี นะ ก็มี neovascular iris เต็มไปหมดแดงๆเนี่ยเส้นเลือดผิดปกติ การรักษาก็ก็อย่างที่รู้ในเบาหวานนะแบบเดียวกัน ก็ยิงเลเซอร์ พี อาร์ พี เพื่อลดจำนวนประชากรที่ต้องการออกซิเจนให้มันสมดุลกับกระแสเลือดกับออกซิเจนที่ไปเลี้ยงมัน มันก็จะหยุดหลั่ง วี อี จี เอฟ มันก็จะสงบลง Focal Photocoagulation ก็ยิงเพื่อกระตุ้น อาร์ พี อี Retinal Pigment Epithelium ที่อยู่ตรงแถวๆ macula เพื่อให้มันปั๊มน้ำออกได้มากขึ้น จอประสาทตาก็จะศูนย์กลางจอรับภาพก็จะลดบวมลง การฉีด intravitreal pharmacologic ก็พวก anti วี อี จี เอฟ เข้าไป แล้วก็การทำผ่าตัด pars plana vitrectomy with endolaser นะ นี่ก็คือยิงเลเซอร์ พี อาร์ พี ไปนะ อันนี้ก็เรื่อง hypertension ก็จบไปแล้ว อันนี้เป็นเรื่องต่อไป เรื่อง hypertension มีใครสงสัยจะถามอะไรไหมครับ มีไหมโซนนู้นโซนนู้นหลับไปหมดยัง
ยังค่ะ
ไม่หลับนะ เห็นตั้งหน้าตั้งตาจดกันอยู่ อ่า คราวนี้ไปโรคต่อไป เอส แอล อี